ซื้อคอนโดใจกลางเอกมัยราคา5.99ล้านเดี๋ยวนี้ได้อะไรบ้างห้องวันเบสขนาด34.55ตารางเมตแต่งพร้อมเฟอร์เดินเข้ามาก็จะเจอครัวขวามือห้องน้ำเข้าได้เลยเผื่อใครไม่อยากให้แขกเดินผ่านห้องนอนมีตู้รองเท้าหน้าห้องให้ครัวแยกโซนที่มีบานกันเอ้ยอะไรด้านหลังอ่ะอ๋อที่นี่เขามีแถมเฟอร์ของ North brand furniture luxury สรงกรงกับแถมสแกนนโต๊ะกินข้าวก็จะอยู่นี่ มีโซฟาในห้องนั่งเล่นแบบโคตรยาวนอนยาวๆแบบนี้ได้เลยมีช่องเก็บของเครื่าให้ด้วย <c oughs> มาต่อที่ห้องนอนอันนี้ก็เฟอร์ของนอสหมุนได้360องศาเลื่อนได้ด้วยอ่นานหนังสือแล้วก็หลับปยุยยันเช้าในห้องตัวอย่างแล้วโคลเซตก็อยู่หน้าห้องน้ำแบบ เอเขาใช้พื้นที่คุมดีนะส่วนห้องอีกแบบก็จะเป็นห้อง2 bed 68.26งตรงเมตพื้นที่กลางห้องกองก,องกว้างแบบนี้เลยห้องนอนแยก2ฝั่งซ้ายขวามีควยแยกใหญ่ๆแบบนี้ที่นี่เขาจะแต่งเป็นสไตล์ modern timeless design ที่นั้นความค l e นหรูหราแล้วก็ modern เฮ้ยที่นี่มีดั <c oughs> นเจียนด้านล่างเขาก็จะมีคาเฟ่ชื่อคอนโวอมัชะยูสุหาที่นั่งกินแบบ ส่วนกลางก็มีตั้งแต่โคลเนตแกลเลอรี่เป็นล็อบบี้ที่น่านั่งมากส่วนตรงนี้ก็จะเป็น e l l n e s s g a เด e n สวนกว้าง,งที่จะติดกับฟิตเนสแล้วก็ห้องโยคะส่วนข้างบนชั้น43ก็จะเป็นสระว่ายน้ํอ In ฟ i n i t y ้เอเห็นวิวแบบไม่มีอะไรบักยาวๆแบบนี้เลยมีห้องโคคิชเช่นมีออนเซนกับห้องจัดปาร์ตี่ส่วนตัวซึ่งถ้าปา์ทีหน้าโครงการก็เป็น h ฮ a l t h l a n d มานวดได้เลยติดกับเอกใม่ช็อปปิ้งมอลล์ร้านเพียบเดินมาหน่อยก็จะเป็นร้านเพียให้คนต่อแถวโคตรเยอะอ้าวไม่เครสงสัยเขาขายข้าวผ,ผ,ผัดปูททีีีี่่ดดสุ้ เพลงไงไม่ทันจบก็เดินถึงตรงกีละอุ้ยมันเผาลดรลคาช้อนซื้อเก็บไว้ซะหน่อยไม่ใช่หุน้นแถมยังใกล้ The c ค m m o n s ไปห้างตระกูล M ง่ายเขาจะมี Shu t t l e Service รับส่งถึงหน้า BTS เอกม,มัยมี Concier ร e ส e ซอร์วบริการเหมือนอยู่โรงแรม5ดาวพร้อมบริการซักรีดเสื้อผ้าฟรี20ชิ้นต่อเดือนแล้วก็ทำความสะอาดห้องฟรีนานถึงปีหนึ่งส่วนโปรตอนนี้จองห้องโครงการ Reference เอกมัยรับส่วนลดสูงสุด100,000บาทกดที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์หรือว่าโทร179ได้เลย